วัฒนธรรมดนตรีลาว เสียงแห่งแผ่นดินอีสานใต้ ที่มาและความสำคัญ วัฒนธรรมดนตรีของประเทศลาว มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมพื้นบ้าน และวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ไทย เวียดนาม และจีน ดนตรีลาวมักใช้ในพิธี เทศกาล งานเฉลิมฉลอง และการแสดงศิลปะพื้นบ้าน ดนตรีประเทศลาวส่วนใหญ่เป็นดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวลุ่ม แต่ก็จะมีดนตรีของชาวลาวเทิง เช่น ขมุ และชนเผ่าต่าง ๆ ในลาวใต้ และลาวสูง เช่น ม้งด้วย ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมดนตรีลาว คือ เครื่องเป่าที่ทำจากไม้ไผ่ เรียกว่าแคน ประเภทของดนตรีลาว หมอลำ ที่มาของหมอลำลาว หมอลำ มีต้นกำเนิดจากการเล่านิทานพื้นบ้านและตำนานศาสนา เช่น เรื่องพระเวสสันดรชาดก ต่อมาพัฒนาเป็นการแสดงที่มีดนตรีประกอบ โดยใช้เครื่องดนตรี เช่น แคน พิณ โหวด กลอง ดนตรีราชสำนักลาว มีรากฐานจากอาณาจักรล้านช้าง ได้รับอิทธิพลจากดนตรีขอม ไทย และจีน ใช้ในพระราชพิธี พิธีศาสนา และงานเฉลิมฉลอง โดยมีวงดนตรีหลัก ได้แก่ วงพิณพาทย์ลาว และวงเครื่องสายลาว ดนตรีพื้นเมืองลาว เป็นศิลปะดนตรีที่สะท้อนวิถีชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรมของชาวลาว มีความผูกพันกับพิธีกรรม ประเพณี และความบันเทิง โดยใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านเป็นหลัก เช่น แคน พิณ โหวด และกลอง ใช้ในพิธีกรรมและงานบุญ เช่น งานบวช งานกฐิน และงานบุญบั้งไฟ ดนตรีร่วมสมัยลาว มีรากฐานจากดนตรีพื้นบ้าน เช่น หมอลำ พิณ และแคน ผสมผสานกับอิทธิพลตะวันตก พัฒนาโดยอิทธิพลจากสื่อดนตรีสากล และนโยบายรัฐ ส่งผลให้เกิดแนวเพลงใหม่ เช่น ป๊อป ร็อก และฮิปฮอป ที่ยังคงเอกลักษณ์ลาว ควบคู่ไปกับความทันสมัย เครื่องดนตรีของลาวที่สำคัญ เครื่องดนตรีลาวมีความคล้ายคลึงกับเครื่องดนตรีไทย โดยเฉพาะเครื่องดนตรีอีสาน เนื่องจากมีวัฒนธรรมร่วมกัน แคน เป็นเครื่องดนตรีที่มีต้นกำเนิดมาจากลาว ได้รับอิทธิพลในหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้พิธีกรรมและการแสดงพื้นบ้านต่าง ๆ แคนถือเป็นเครื่องดนตรีเอกลักษณ์ของลาว และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในดนตรีพื้นบ้านและร่วมสมัยของลาว และยังมีโหวด เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของลาวที่มีลักษณะคล้ายขลุ่ย ทำจากไม้ไผ่ โดยมีลำต้นที่กลวงภายในและมีรูหลายรูในการควบคุมเสียง และยังมีปี่กับขลุ่ยที่คล้ายกับเครื่องดนตรีไทย พิณลาว เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของลาวและภาคอีสานของไทย มีลักษณะคล้ายพิณอีสาน แต่มีรูปแบบเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซอลาว เป็นเครื่องดนตรีที่ให้เสียงหวานซึ้งและมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านของลาว และยังมีจะเข้ลาว กลองตะโพนลาว ฆ้องลาว ระนาดลาว ฉาบและกรับลาว ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของลาวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่รูปแบบจะเหมือนของไทย